เพลงคนของใจ ฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวเป็นๆ
อีแก้วปิ้งไก่
พร้อมด้วยน้องมาร์ค
ขาย
และอรชรร้อย
เมื่อวาน พูดได้กินแล้วจะต้องเลิก
เฮ้ย
ราคาเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม
เฮ้ย
ราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย
เสียงมาแล้ว เฮ้ย อือ
เจนิดลุงอินอาลุงขำปลาน้องจ๋าพี่จ่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เจ๊ เจ๊ อ่ะ อีแก้วปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีรีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่แท้ไม่อย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
โอ้โห
โยกค่ะพี่โยกค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยคนเยอะเลย ขอบคุณค่ะ องค์ราธิดา สุภสิทธิ์ อยากใช้ ชีวิตเป็นสตรี อยากสัญญกรรม ทำให้ดี สวยแบบนี้ สวยทุกสิ่ง สัญญกรรมเมื่อไร จะทำให้สวยสุดและจะไปประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
โอ้ เอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาพี่โยกพี่โยก
เอาแล้วเฮ้ย อ่า
เออต้องอย่างนี้ หันมา
หันมา
เราเป็นผู้หญิงแล้วทำไมกันเลย
เดี๋ยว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  อีเวนมึงจ้องอะไรกูเนี่ย เอาไอ้
เฮ้ย
มึงรู้จักไหมสุพรรณบุรีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงสวยที่สุดไง
ตอนนี้สุดแล้ว
เออ
โอ้โห
สุพรรณบุรีไม่ได้เขามีมิสแกรนด์เขาอยู่เออ
อ๋อ
อุ้ยทูลกระหม่อมเพคะ ไอ้มิเกลไม่เท่าไหร่หรอกเมื่อกี้สาวบางโพโผล่ไม่เห็นเลยจ้ะ
เออ
โอ้ไม่ได้มา
ที่หลังนะก่อนที่มึงจะเต้นเนี่ย
ทำไม
มึงแท็บของมึงก่อนอีเวนแล้วกูนั่งตรงเนี้ยเกือบฟาดหน้ากูเลยนะ
เออ
ลักษณะหนังยางมันจะหลุดเลยเธอ
ฉันสนุก
อุ้ยฟาบาทเดี๋ยวนี้ราชครูมาเป็นกระเทยแล้วเหรอเนี่ย
นี่ปากดี
นี่ตัวแม่
ตัวแม่
ให้เกียรติด้วยนะ
เออ
น้ำเพชรน้ำเพชร
โอ้โหน้ำเพชร
โอ้โห น้ำเพชร